สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับยายวรรณชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายวรรณจะพามาทำขาหมูต้มยำค่ะเพื่อนๆสูตรยายวรรณนะคะ เครื่องเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีหอมแดงนะคะยายวรรณจะใส่นี่ค่ะคนอร์ค่ะเพื่อน คนอร์ต้มยำไปด้วยเนาะแล้วก็จะมี เห็ดนางฟ้าค่ะเพื่อนๆเท่าที่มีนะคะ ตอนนี้ยายวรรณตั้งหม้อแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่ขาหมูลงไปแล้วด้วยเดี๋ยวให้ดูค่ะ เมื่อกี้ลืมกดค่ะ นี่ค่ะ ในนี้ก็จะมีข่าตะไคร้แล้วก็ขาหมูนะคะ เดี๋ยวเรา ต้มไปก่อน เดี๋ยวรอให้เราจะช้อนฟองมาออกก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวเราถึงจะมาใส่นี้เนาะ เป็นยังไงบ้างคะ ลอยกระทงเมื่อคืนกันเป็นยังไงมั่ง นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันเนาะขั้นตอนต่อไปเนาะ สูตรยายวรรณค่ะนี่ค่ะเพื่อนยายวันช้อนฟองแล้วนะคะ ใส่แล้วนะคะยายวันจะใส่เครื่องลงไปเลยนะ นี่เครื่องเราใส่ไปเลยค่ะเพื่อน ตักง่ายๆเนาะ สูตรยายวันค่ะ ลองไปทำตามก็ได้นะคะ สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามันไม่เปรี้ยวเราค่อยใส่มะนาวนะเพื่อน อุ้ยเห็นไหมเนี่ยโอเค ในนี้ยายวันใส่น้ำปลากับเกลือไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยปรุงเนาะ เราจะใส่ชูรสเนาะปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็เปิดดูเนาะ ต้มไปอีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยใส่เห็ดค่ะเปิดฝาดูค่ะเพื่อนๆว้าวนี่ค่ะ ฝาหม้อก็บุบๆเบี้ยวๆนิดนึงเนาะใส่เห็ดไปเลยนะคะเพื่อนนี่ค่ะใส่ไปอย่างนี้เลย ใส่เห็ดนางฟ้าไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะเพื่อน เห็นไหมคะ ขาหมูต้มยำสูตรยายวรรณค่ะ เดี๋ยวปิดฝาอีกรอบนะคะเพื่อนๆ รู้สึกว่าฝาจะ อ่า <laughs> บูบี้เสียนี่กระไร <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะเพื่อนๆเปิดฝาดูค่ะเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งว้าวน่าทานมากเลยค่ะ ยายขอใส่ ชูรสนะคะเพื่อนๆนี่ ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อยขอใส่มะเขือเทศไปสักสามลูกนะคะนี่ แทนมะนาวเพราะว่ารู้สึกว่าจะเปรี้ยวแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวมันใส่คนอร์ต้มยำไปละ เดี๋ยวอีกรอบถ้ามันไม่เปรี้ยวมันจะใส่มะนาวนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ามันมันมีแค่นี้ นี่ค่ะ ขาหมู ต้มยำสูตรยายวรรณค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ พบกับยายวรรณได้ใหม่ ในคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ เฮงๆรวยๆ ร่ำรวยสุขภาพทุกๆท่านนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ หน้าหนาวแล้วค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ซูมให้ดูค่ะเพื่อนๆ นี่ๆค่ะ